สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอังคารที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพร ไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเอกวาดอร์ ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐเอกวาดอร์ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พระท่านนายกิเยโม ลัสโซ เมนโดซา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเอกวาดอร์ กรุงกีโต ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐเอกวาดอร์ ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพร และความปรารถนาดี เพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์ และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเอกวาดอร์ พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกแทนพระองค์ ณ วังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดล แผนกธรรมศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุม พระราชทานพระราชบโรกาสให้ศาสตราจารย์พิเศษ อรรถนิติดิษฐอำนาจ ประธานกรรมการแผนกธรรมศาสตร์ มูลนิธิอานันทมหิดล พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์เกษณีวิทูลชาติ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และศาสตราจารย์พิเศษจิรนิต หวานนท์ กรรมการและเลขานุการ แผนกธรรมศาสตร์ นำนางสาวชลิสาแก้วล่า ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดล แผนกธรรมศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อ ในระดับปริญญาโท หลักสูตรการออกแบบการเรียนรู้ นวัตกรรม และเทคโนโลยี ณ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด สหรัฐอเมริกา
แต่ตำรับตำราเดี๋ยวนี้ก็มี แล้วพวกอาหารการ ที่ห้องอาหารได้หรือว่าให้ เราต้องต้องมาทำเอง
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลหนองคายจังหวัดหนองคายเพื่อเพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า วันนี้ที่โรงพยาบาลหนองคายอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคายนายประเสริฐลือชาธนานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้กองงานในพระองค์จัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ชุด พี พี อี รุ่น Easy Clean เป็นชุดป้องกันเชื้อโรคและป้องกันเชื้อไวรัสเพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อให้แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ใช้สวมใส่ขณะปฏิบัติงานดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า โดยโรงพยาบาลหนองคายได้รับพระราชทานชุด พี พี อี จำนวน หก ชุดอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมพิธีได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด จิตอาสาพระราชทานในพื้นที่จังหวัดสงขลาร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดสงขลาโดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสงขลาได้กำหนดจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี โดยวันนี้ณวัดสามกองหมู่หกตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลานายแพทย์ธวัชลาพินีผู้อำนวยการโรงพยาบาลธัญรักษ์สงขลาเป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาศาสนสถานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมกิจกรรมภายใต้มาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด นอกจากนี้เป็นการสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีพระราชประสงค์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีความสมานสามัคคีทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ร่วมกันพัฒนาพื้นที่ชุมชนต่างๆให้มีความเจริญและเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม ที่จังหวัดชลบุรีพันตำรวจเอกพงษ์พันธ์พลวงศรีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีราชานำจิตอาสาพระราชทานสถานีตำรวจภูธรศรีราชาและคณะกรรมการบริหารงานข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรศรีราชาร่วมมอบเงินจำนวน สามหมื่น บาทและบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจำนวนเจ็ดลังเพื่อใช้ประโยชน์ในการดูแลผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ภายในศูนย์พักคอยเทศบาลเมืองศรีราชาที่เปิดรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า กลุ่มสีเขียวตามหลักเกณฑ์ในการรับผู้ป่วยที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านตำบลศรีราชาเป็นสถานที่ดูแลอาการเบื้องต้นแก่ผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เพื่อกักตัวผู้ป่วยออกจากคนในครอบครัวเพื่อลดการติดเชื้อในครอบครัวและคนใกล้ชิดลดการแพร่ระบาดไปยังชุมชนหรือที่ทำงานอันเป็นการสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำความดีด้วยหัวใจ วันนี้ที่บริเวณแหล่งน้ำหนองสิมบ้านปฏิรูปหมู่เก้าตำบลศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมซึ่งเป็นแหล่งน้ำสาธารณะขนาดใหญ่ของชุมชนที่ประชาชนในพื้นที่ใช้เป็นแหล่งหาอาหารใช้ในการอุปโภคและการเกษตร นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดโดยสำนักงานประมงจังหวัดนครพนมร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดจังหวัดนครพนมและองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสงครามเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีถวายเป็นพระราชกุศลและเป็นการสร้างจิตสำนึกให้ทุกคนมีความรักความหวงแหนในแหล่งน้ำของชุมชนร่วมกันฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ให้มีความอุดมสมบูรณ์มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสามารถหล่อเลี้ยงชีวิตทุกคนต่อไปได้ สำหรับพันธุ์สัตว์น้ำที่ปล่อยในครั้งนี้ประกอบด้วยปลาสวาย หนึ่งหมื่น ตัวปลาโพง สี่หมื่นเก้าสิบ ตัวปลาตะเพียน สามแสน ตัวและปลากระแห หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัวรวมทั้งสิ้น ห้าแสนเก้าสิบ ตัว ทั้งนี้ยังได้มอบพันธุ์สัตว์น้ำให้แก่ผู้นำสิบชุมชนในตำบลศรีสงครามเพื่อนำไปปล่อยในแหล่งน้ำชุมชนต่อไปด้วย จังหวัดต่างๆจัดพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อสร้างขวัญกำลังใจในการร่วมขจัดภัยยาเสพติด วันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ด นายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นกระบวนการที่มุ่งเน้นยุทธศาสตร์พระราชทานรู้รักสามัคคีสนองพระราชปณิธานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่มีพระราชประสงค์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าพึ่งพาความเข้มแข็งของตนเองในการร่วมขจัดภัยยาเสพติดบนพื้นฐานการให้อภัยทางสังคมความรู้รักสามัคคีและการสร้างสมานฉันท์เพื่อร่วมกันเอาชนะปัญหาต่างๆ กองทุนแม่ของแผ่นดินสามารถพลิกฟื้นหมู่บ้านชุมชนที่อ่อนแอกลายเป็นหมู่บ้านชุมชนที่เข้มแข็งด้วยหลักการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนซึ่งทุ่มเทแรงกายแรงใจในการแก้ไขปัญหาและต่อยอดการพัฒนาไปสู่ด้านต่างๆเช่นวัฒนธรรมท้องถิ่นเศรษฐกิจชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงและการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยจังหวัดร้อยเอ็ดได้ส่งเสริมการดำเนินงานด้านด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยกองทุนแม่ของแผ่นดินตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวม สามร้อยสามสิบแปด กองทุน และส่งเสริมการดำเนินงานหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินจนได้รับเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน ยี่สิบสอง กองทุนประกอบด้วยหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินจาก สิบเก้า อำเภอ อำเภอละ หนึ่ง กองทุน จากอำเภอเมืองร้อยเอ็ด สอง กองทุน และหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินจากชุมชนในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด หนึ่ง กองทุน รวมกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดร้อยเอ็ดทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบ กองทุน วันนี้ที่จังหวัดแพร่ นายสมหวัง พ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่กล่าวว่าปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบถึงความมั่นคงของประเทศและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน สถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดยังมีความรุนแรงและเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งอาจมาจากปัจจัยหลายประการ เช่นปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาครอบครัว และสภาพแวดล้อมในสังคม การแก้ไขปัญหายาเสพติดจึงต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการดำเนินการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอย่างครบวงจร สามารถแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการป้องกันในระดับหมู่บ้านและชุมชน ปัจจุบันจังหวัดแพร่มีกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน สองร้อยหกสิบสี่ กองทุน มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมอบอาหารพระราชทานแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดทำอาหารพระราชทานไปมอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เขตปทุมวันกรุงเทพมหานครเพื่อบรรเทาทุกข์และเป็นขวัญกำลังใจเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้ที่อาคารศรีจุลทรัพย์เขตปทุมวันซึ่งเป็นที่ทำการของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเจ้าหน้าที่จากเขตปทุมวันได้นำอาหารพระราชทานจำนวน สี่พัน กล่องไปมอบให้แก่ประชาชนและแคมป์คนงานในแขวงวังใหม่แขวงรองเมืองแขวงปทุมวันและแขวงลุมพินีเขตปทุมวันโดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด อาหารพระราชทานที่นำไปแจกจ่ายได้คัดสรรร้านอาหารขนาดเล็กในพื้นที่เขตปทุมวันที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้จัดทำและจัดส่งให้มูลนิธิซึ่งบางวันมีผู้ผู้มีกุศลจิตได้ร่วมสมทบโดยเสด็จพระราชกุศลด้วยทั้งนี้นับตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปัจจุบันได้แจกจ่ายอาหารพระราชทานไปแล้ว ยี่สิบเก้า วันรวมจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย กล่อง สำหรับผู้มีจิตศรัทธาสามารถส่งต่อน้ำใจไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้ในโครงการเพื่อนพึ่งพาเพราะเพื่อนไม่ทิ้งกันโดยบริจาคเงินสมทบด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donations ได้ทุกธนาคาร สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โปรดให้เชิญเครื่องอุปโภคบริโภคประทาน ไปมอบให้แก่กองงานสาธารณสงเคราะห์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ธรรมยุทธเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า วานีนวเสนาสนารามวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางสาวนุชนาประทีปธีรานันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นผู้รับมอบเครื่องอุปโภคบริโภคประทานซึ่งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกโปรดให้สมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการสมเด็จพระสังฆราชเชิญไปมอบให้กองงานสาธารณสงเคราะห์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาธรรมยุทธเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ตำบลท่าช้างอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในโอกาสนี้ทางวัดเสนาสนารามวรวิหารได้สนองพระดำริมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโรคดังกล่าวด้วยเพื่อช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตของผู้ที่รับผลกระทบประกอบด้วยหมู่แปดจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบชุดหมู่หกจำนวนห้าสิบชุดและหมู่สองจำนวนสองร้อยชุดรวมจำนวนสี่ร้อยชุดเป็นการช่วยให้สังคมมีความสุขตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาคือการที่เราทนเห็นความเดือดร้อนของผู้อื่นไม่ได้ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันนับเป็นความดีงามของคนไทยมาแต่โบราณกาล สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสุริศวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ